ฮัลโหล สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Sister Tarot นะคะ คลิปนี้เป็นคลิปการอ่านเรื่องราวความรักความสัมพันธ์ให้กับ ชาวราศีธาตุน้ำนะคะ ประจำวันที่ 23-31 สิงหาคมนี้ค่ะ ชาวราศีธาตุน้ำนะคะ ก็คือผู้ที่เกิด ในราศีมีนกรกฎนะคะ แล้วก็ชาวราศีพิจิกนะคะ channel นี้สามารถเข้ารับชมได้ทั้งลัคนาแล้วก็ราศีเลยนะคะ เราใช้หลักการแบ่งลัคนาราศีตามหลักของ Western Astrology หรือว่าตามศาสตร์ของตะวันตกนั่นเองนะคะ และการอ่านในครั้งนี้ก็คือการอ่านโดยทั่วไปนะคะหรือเรียกว่าเป็นการอ่านแบบ general reading นะคะ ซึ่งการอ่านแบบนี้อาจจะไม่ได้ตรงกับทุกคนนะคะ อาจจะมีตรงบ้างไม่ตรงบ้าง หรืออาจจะสลับกันนะคะ ก็เป็นไปได้เช่นเดียวกันโอเค เริ่มกันที่ความสัมพันธ์ของคนโสดนะคะ ซึ่งมองว่าในสัปดาห์นี้คนโสดอะตัวคุณเองอะมีเกณฑ์ที่ว่าจะมีคนอะ พยายามที่จะเข้ามา คุยหรือว่าพยายามที่จะติดต่อคุณอยู่นะคะ เพียงแต่แค่ว่า คนเนี้ยคุณมองดูแล้ว แล้วคุณประเมินดูแล้วนะคะ ใช้สัญชาตญาณของตัวเองทุกอย่างเรียบร้อย คุณมีความรู้สึกว่าคนคนนี้ยังเข้ามาแบบ ไม่ได้จริงจังกับคุณมากพอนะคะ คือเขาอาจจะเข้ามาคุยแหละ เขาอาจจะแสดงออกแหละว่าเขาสนใจคุณ แต่ว่าในเรื่องของความแบบอยากที่จะจริงจังในความสัมพันธ์นี้จริงๆอะคือคุณอาจจะยังไม่เห็น แล้วมันก็เลยทำให้ ราศีธาตุน้ำไม่ได้อยากที่จะไปอะไรด้วย คืออารมณ์เหมือนแบบถ้าคนที่เข้ามาไม่ได้คิดจะจริงจังกับคุณจริงๆอะคุณก็ไม่ได้อยากที่จะ ไปคุยหรือว่าไป สานสัมพันธ์หรือแม้กระทั่งไปให้เวลาอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ดูเพิ่มเติมธาตุน้ำรู้สึกยังไงคะกับคนที่เข้ามาใน episode นี้ จริงคุณรู้สึกว่าเขาไม่ได้แบบเขาไม่ได้จริงจังขนาดนั้น โอเคเขาชอบคุณจริงแต่ว่า เขาไม่มีความสม่ำเสมอเขาไม่ได้โดยภาพรวมคือคุณรู้สึกว่าเขาไม่ได้จริงจังมากพอนะคะ และเขาล่ะคะรู้สึกยังไงกับคุณ เขาเองก็ยังไม่พร้อมจริงๆนั่นแหละ แต่ว่าเขาอะรู้สึกสนใจคุณจริงๆนะ แล้วก็ดูแล้วอยากพูดคุยอยากที่จะสานสัมพันธ์อะไรอย่างเงี้ย แต่ในขณะเดียวกันเขา ก็ถือตนว่าเป็นคนโสดคนหนึ่งนะคะ เพราะฉะนั้นเขาเองก็ยังเปิดโอกาสให้ตัวเขาเองเนี่ย ได้คุยหรือว่าได้ ศึกษาคนอื่นไปเรื่อยๆนะคะ เพราะฉะนั้นเอาคำความรักความสัมพันธ์ของคนโสดก็ยังคงโสดต่อไปไม่ได้เสียใจอะไรเลย เพราะว่าคนที่เข้ามาเนี่ย ถ้าสมมติว่าเข้ามาแบบไม่ได้จริงจังหรือเข้ามาในแบบที่ไม่ได้จะชัดเจนกับคุณมากพอคิดว่าถ้าน้ำในตอนนี้ก็ดูไม่เอาแล้วอะนะคะ เพราะฉะนั้นคนโสดนะคะก็ยังคงได้โสดต่อไปนะคะ มีคนคุยแก้เหงากรุบกริบนะคะ แต่ว่ายังไม่ได้จริงจังอะไรในช่วงนี้ค่ะนะคะเอาละค่ะสำหรับของคนโสดก็เป็นประมาณนี้นะคะ เดี๋ยวเราไปดูความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนนะคะ ว่าจะเป็นยังไงกันบ้าง สำหรับชาวราศีธาตุน้ำนะคะที่มีคนคุยความสัมพันธ์ไม่ชัดเจน ในช่วงนี้นะคะเหมือนกับว่าความสัมพันธ์เนี่ยความใกล้ชิดสนิทสนมอะไรต่างๆเนี่ยก็ดูจะ drop ลงนะคะเนื่องจากว่าตัวคุณเองเนี่ย หรือคนที่คุณคุยอยู่ด้วยในช่วงเนี้ยเหมือนมีภาระหน้าที่อะไรบางอย่างที่จะต้องจัดการหรือว่ามีอะไรบางอย่างที่จะต้องทำนะคะยุ่งวุ่นวายเกี่ยวกับในเรื่องของการงานและการเงินเป็นอย่างมาก นะคะเลยทำให้ไม่ค่อยมีเวลาให้กับในเรื่องของความรักความสัมพันธ์เท่าไหร่ ทีนี้อย่างที่ซิดบอกไปใน episode เนี้ยความสัมพันธ์มันจะดูแบบเหมือนไม่ได้หวานเท่าเดิมไม่ได้ใกล้ชิดสนิทสนมอะไรเท่าเดิมแต่ก็ยังมีกันอยู่นะคะยังคงคุยกันยังคงอะไรกันทุกอย่างเหมือนเดิมแต่เพียงแค่แบบ ความมุ้งมิ้งมันหายไปอะใน episode นี้หรือว่าในสัปดาห์นี้จะ feel แบบ feel เพื่อน feel เพื่อนสนิทอะไรอย่างเงี้ยมากกว่านะคะ ดูซิว่าธาตุน้ำคุณรู้สึกยังไงกับคนที่คุณคุยอยู่ด้วยคะในสัปดาห์นี้ เอาจริงๆคุณเองอะมีความรู้สึกไม่ค่อย happy เลย กับบรรยากาศความรักความสัมพันธ์ ในช่วงนี้แต่ในขณะเดียวกันถามว่าคุณเข้าใจไหมคุณก็เข้าใจซึ่งว่าคนที่คุณคุยอยู่ด้วยตอนเนี้ยจริงๆคุณอะเขามีใจที่ตรงกันนะคุณรู้สึกยังไงเขารู้สึกอย่างนั้นคุณชอบเขาเขาชอบคุณคุณคิดถึงเขาเขาคิดถึงคุณเพียงแต่แค่ว่า มันมีบางอย่างที่ต้องทำอะ <laughs> มันมีบางอย่างที่ต้องจัดการมันมีบางอย่างที่แบบเลี่ยงไม่ได้จริงๆ แล้ว อยากที่จะทำให้เสร็จอยากที่จะจัดการให้เสร็จอะไรอย่างเงี้ย ทีเนี้ยเนี่ยแหละค่ะ ตัวคุณเองก็ดูนอยๆนะ ในช่วงสัปดาห์นี้นะคะระมัดระวังจิตใจตัวเองนะคะแล้วก็สุขภาพจิตของตัวเองด้วยระวังจะดิ่งจะดาวจะอะไรอย่างนี้นะคะไพ่ขึ้นนะ let your friend help you นะคะ ซึ่งว่าอาจจะต้องแบบมีการมอยกับเพื่อนบ้างอะในช่วงนี้หรือว่ามีการคุยหรือทำอะไรบางอย่างที่มันทำให้เรา happy หรือว่าไม่เหงานะคะมันจะทำให้แบบความสัมพันธ์นี้ยังประคับประคองกันไปต่อได้คืออย่าฟุ้งซ่านมากเกินไปนั่นเองและเขาล่ะคะรู้สึกยังไงกับเรา คนที่คุณคุยอยู่ด้วยนะคะรู้สึกยังไงกับคุณเขาคิดถึงคุณมากเลยอะจริงๆนะคิดถึงแบบมากมากจริงๆอยากเจออยากคุยถ้าในสัปดาห์นี้เจอกันไม่ได้ คุยกันไม่ได้ก็รู้สึกอยากเจอมากอยากคุยมากอยากทำทุกอย่างเหมือนเดิมมากๆติดตรงแค่ว่าทำไม่ได้ในช่วงนี้นะคะมีบางอย่างต้องไปจัดการก่อนไม่ใช่แค่คุณคนเดียวที่อึดอัดเขาเองก็อึดอัดเหมือนกันกับสถานการณ์นี้เพราะเขาเองก็ชอบคุณเหมือนที่คุณชอบเขาเหมือนกันเขารักคุณเหมือนที่คุณรักเขาเหมือนกันนะคะ เอาคำความรักความสัมพันธ์นะคะของคนคุยความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนในสัปดาห์นี้คิดว่าการคุยกันอะไรกันยังมีอยู่แต่แค่ว่ามันไม่หวานเท่าเดิมมันไม่ได้สวีทกันเท่าเดิมแล้วดูมุมใครมุมมันตัวใครตัวมันกันมากขึ้นใน episode นี้นะคะ คุณจะได้ใช้เวลาทบทวนอยู่กับตัวเองมากขึ้นหรือมีเวลาให้กับตัวเองมากขึ้นมันก็มีทั้งข้อดีแล้วก็ข้อเสียนะ แต่อยากที่จะให้มองเป็นข้อดีมากกว่าว่าแบบอย่างน้อยๆในช่วงนี้คุณก็ดูจะได้ให้เวลากับตัวเองมากขึ้นได้ตกตะกอนมากขึ้นว่า รู้สึกอะไรยังไงนะคะได้คุยกับตัวเองมากขึ้นนั่นเองนะเพราะฉะนั้นอาจจะเป็นช่วงจังหวะเวลาที่ยากลำบากแต่ว่าซินมองว่าคุณทั้งคู่ยังใจตรงกันอยู่มันคงไม่มีปัญหาอะไรนอกจากแบบ อยู่คนเดียวแล้วนอยเองนะคะไม่ว่าจะเป็นของชาวธาตุน้ำเองหรือว่าเป็นคนที่คุณไปคุยอยู่ด้วยหรือคนที่คุณไปดีลอยู่ด้วย ที่ในช่วงนี้แบบ ฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งอาจจะไม่ว่างที่จะคุยหรือไม่ว่างที่จะแบบ เจอนะคะเป็นประมาณนี้นะ แต่ทุกๆอย่างมันจะผ่านพ้นไปด้วยดีนะเดี๋ยวกลับมาคุยกันนะคะรอแค่แบบให้เขาจัดการเรื่องราวของเขาให้เขา จัดการทำอะไรทุกอย่างให้เสร็จก่อนนะคะทุกๆอย่างมันจะโอเคเองนะเอาละค่ะสำหรับของความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนก็เป็นประมาณนี้นะคะเดี๋ยวเราไปดูของคนที่ มีคู่กันนะคะว่าจะเป็นยังไงกันบ้าง สำหรับชาวธาตุน้ำที่มีคู่แล้วนะคะในสัปดาห์นี้อาจจะมีใครบางคนที่มีความรู้สึกว่าความสัมพันธ์เรามันก็เดิมๆอะเนาะมันก็น่าเบื่อมันเริ่มอยู่ตัวแล้วลองทำกิจกรรมใหม่ๆกันดูไหมอะไรเงี้ยดูแล้วในสัปดาห์นี้เป็นช่วงของการแบบ ลองอันนั้นไหมลองอันนี้ไหมอะไรเงี้ยเพราะว่ารู้สึกว่าความสัมพันธ์ระหว่างเรากับเขามันเริ่มอยู่ตัวแล้วเริ่มไม่มีอะไร challenge เริ่มมีความ เบื่อเข้ามานะคะทุกอย่างเป็นความเคยชิน ถ้านำรู้สึกยังไงกับคู่ของคุณ คุณรักเขาแหละนะแล้วคุณก็พร้อมในการที่จะเดินทางหรือทำกิจกรรมอะไรต่างๆที่เขาร้องขอ แม้ว่าบางอย่างตัวคุณเองอาจจะไม่ได้รู้สึกอินขนาดนั้นแต่ถ้าสมมติว่ามันทำให้เขา happy มีความสุขคุณก็พร้อมที่จะทำหรือคุณก็พร้อมที่จะจอยด้วยคุณพร้อมที่จะเอาด้วยคุณอยากที่จะแบบแก้ไขบรรยากาศความสัมพันธ์นี้คุณอยากจะ พยายามประคับประคองให้แบบความสัมพันธ์นี้มันยังไปต่อกันได้นะคะและเขาล่ะคะรู้สึกยังไงกับคุณ คู่ของชาวธาตุน้ำคนนี้เนี่ยคิดคิดคิดนะคะว่าเอ๊ะจะเอายังไงดีนะจะทำอะไรดีนะในความสัมพันธ์นี้นะคะมาสักพักหนึ่งแล้วนะคะแล้วก็ในช่วงนี้ก็จะเป็นช่วงของการที่แบบเริ่มที่จะสื่อสารว่าเราลองทำอันนั้นไหมล่ะลองทำอันนี้ไหมล่ะ หรือถ้าสมมติว่าในกรณีที่ความสัมพันธ์ไหนที่มีปัญหากันมาก่อนหน้านี้ ไพ่ในที่นี้อาจจะหมายถึงมาเป็นการแบบหันหน้าคุยกันว่าเราจะเอายังไงเราจะทำนั้นไหมจะทำนี้ไหมอะไรอย่างเงี้ย มันดีกว่าเดิมตรงที่ว่า ต่างคนต่างจะ ฟังกันมากขึ้นต่างคนต่างจะเข้าใจกันมากขึ้นคุณเข้าใจคู่ของคุณมากขึ้นคู่ของคุณเข้าใจคุณมากขึ้นอาจจะหมายถึงฟังกันมากขึ้นก็ได้นะคะแล้วก็ดูแล้วอยากที่จะแก้ไขปัญหาที่มันเกิดขึ้นนะเพราะว่ารู้สึกว่าก็ไม่รู้จะทะเลาะกันไปทำไมอ่ะต่างคนก็ต่างยังรักกันอยู่นะคะเอาคำความสัมพันธ์ของคนที่มีคู่แล้วธาตุน้ำใน episode นี้ซิดว่าอะไรที่เคยอึดอัดใจนะในความสัมพันธ์นี้ที่มันเคยเป็นปัญหา มีเกณฑ์ที่ว่าจะถูกคลี่คลายนะคะหรือว่าถูกแก้ไข ปัญหาอะไรก็แล้วแต่ที่เคยมีมาหรืออาจจะหมายถึงเรื่องแผลฝังใจนะคะ อาจจะมีการหยิบยกเรื่องพวกนี้มาพูดคุยกันอีก แล้วก็ทำให้แบบรู้สึกดีกับมันมากขึ้น รู้สึกได้ฮีลมากขึ้นนะคะ แต่ว่า สิ่งที่สามารถบอกได้เลยก็คือใน episode นี้อย่างน้อยๆ ไม่ว่าแบบจะคุยกันในรูปแบบไหนก็ตามนะคะ คุณจะสามารถรับรู้แล้วก็สัมผัสได้ว่าคู่ของคุณยังรักคุณอยู่ คุณทั้งคู่ยังคงมีความรู้สึกที่ตรงกันอยู่ คุณรักเขาและเขาก็ยังรักคุณอยู่เช่นเดียวกันนะคะ ต่างคนต่างรู้สึก appreciate ที่ยังคงมีกันอยู่ ไม่ได้อยากจะปล่อยมือกันไปไหน จริงอยู่ที่บางครั้งบางทีอาจจะเบื่อบ้างอะไรบ้าง แต่แบบ ในวันนี้หรือในสัปดาห์นี้คุณทั้งคู่ดูแบบอยากที่จะแก้ไขปัญหาหรืออยากที่จะประคับประคองความสัมพันธ์นี้ไปด้วยกันนะคะ ซึ่งก็ ถือว่าเป็นช่วงจังหวะเวลาที่ดีเลยนะคะ ตามหน้าไพ่นะเอาละค่ะสำหรับของชาวธาตุน้ำนะคะใน episode นี้ก็เป็นประมาณนี้นะคะ ขอขอบคุณทุกคนที่เข้ามาดูค่ะ ขอขอบคุณสำหรับการ subscribe นะคะ การกดไลค์คอมเมนต์ดีๆ คอมเมนต์ที่น่ารักนะคะ รายละเอียดของการดูดวงส่วนตัวต่างๆ อยู่ใน description box เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ รักษาสุขภาพกันค่ะทุกคน แล้วเดี๋ยวเรากลับเข้ามาคุยกันใหม่ใน episode หน้าสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ